กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพจ มายคราฟ อนุรักษ์และสร้างสรรค์พระราชวังโบราณ และผู้ที่ติดตามรับชมผลงานทางช่อง T K Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมจะมาขออัปเดต การการสร้างพระราชวังกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในคลิปที่ผ่านมา กระผมได้อัปเดตการสร้างในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลาง และก็ในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นใน ก็คือส่วนของพระที่นั่งบรรยงรัตนาถที่เป็นพระที่นั่งกลางสระน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกันต่อในสิ่งที่กระผมสร้าง ก็คือส่วนของ อ่าพระที่นั่งทรงปืน และก็ส่วนของเขตตำหนักฝ่ายในตำหนักนางสนมนางในฝ่ายในทั้งหมด อันนี้ก็ในคลิปที่แล้วเราก็ได้อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือในส่วนของเขตพระที่นั่งบรรยงรัตนาถ วันนี้กับผมขอมาอัปเดตในส่วนของพระที่นั่งทรงปืน และก็ในส่วนของตำหนักฝ่ายในทั้งหมดนะครับซึ่งในครั้งนี้ในคลิปนี้ก็ผมก็มีผลงาน ผลงานสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์การสร้างพระที่นั่ง พระที่นั่งองค์นี้จะอยู่หลังพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์เป็นพระที่นั่งที่กระผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมา พระที่นั่งองค์นี้ไม่ได้มีอยู่ในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานี่ครับผมพระที่นั่งองค์ที่พูดผมที่ผมพูดถึงก็อยู่ทางด้านหน้าของเรา พระที่นั่งองค์นี้มีชื่อว่าพระที่นั่งคีตวาทิตดุริยรังสรรค์นะครับ เป็นพระที่นั่งที่ผมสร้างสรรค์ขึ้นมา ในแนวชื่อเพจของผมก็คือการอนุรักษ์และสร้างสรรค์พระราชวังโบราณ และก็เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของ แมป Minecraft กรุงศรีอยุธยาของผมด้วย แล้วที่ผ่านมาก็ผมก็ได้ปรับปรุงพระพลาตรีมุขซึ่งขนาดเดิมมีขนาดเล็กกว่าที่เราเห็นก็ผมก็ได้ปรับปรุงพระพลาตรีมุขให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากเดิมนะครับ แล้วก็ไอเดียดีไซน์เพื่อให้สมจริงกับตัวอาคารของจริงในพระราชวังโบราณที่สุด ก็ได้มาประมาณนี้แหละครับผม พระพาตรีมุข ก็เราก็ได้ขยายขนาด จากเดิมทีขนาดน่าจะอยู่ประมาณ อ่ากึ่งหนึ่งของขนาดใหม่นี้นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ขยายให้ใหญ่ขึ้นมา นี่ครับผมพระพลาตรีมุข แล้วก็ได้สร้างเขตอยู่ข้างหลัง พระพาตรีมุขได้สร้างเพิ่มมาอีก แล้วก็ได้เสริม กำแพง แล้วก็ได้สร้างกำแพงชั้นนอก แล้วก็ประตูเมืองต่างๆ แล้วก็ตำหนักต่างๆ ดังที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ เป็นผลงานที่ผมขออัปเดต การสร้างพระราชวังกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด ซึ่ง การสร้างกรุงศรีอยุธยา ถ้าวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ในการสร้างเสร็จไปแล้วก็คือใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สร้างเสร็จได้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอาล่ะครับ นี่พระพาตรีมุข โฉมใหม่ ซึ่งดัดแปลงและอ่าดัดแปลงจากของเก่าสร้างเสริมจากของเก่าเพื่อให้คล้ายคลึงกับ ของจริงที่มีอยู่มากที่สุด อ่าแล้วเราก็ได้ สร้างเพิ่มเติมอีกก็คือหลังคาของ ฉนวนทางเดินนะครับผม อ่าก็ผมได้อ่าการ ชี้แนะ แนะนำมาจาก น้องมนคุงจากช่อง ยิ้มดีนะฮะ อ่าบอกว่าพี่ฉนวนเนี่ยควรจะมีหลังคาด้วย ก็ผมก็เลยปรับปรุงสร้างหลังคาฉนวนนะครับก็ขอขอบคุณ ใน การแนะนำชี้แนะ ในครั้งนี้จากน้องมนคุงด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝาก ติดตามผลงานของพวกเรา อ่าอย่างน้องมนคุงก็ช่องยิ้มดีนะครับผม ซึ่งสร้างพระราชวัง กรุงศรีอยุธยาเช่นเดียวกับผมนะครับผมก็ฝากผลงานของน้องด้วยแล้วก็ฝากผลงานของกระผมด้วยนะครับ ก็ในช่อง T K Channel และก็เพจ Minecraft อนุรักษ์และสร้างสรรค์พระราชวังโบราณ แล้วก็ ฝากติดตามผลงานของอีก หลายๆคนที่สร้าง ทั้งของพี่นัท ที่สร้างกรุงเทพ พระราชวังพระบรมมหาราชวังของกรุงเทพมหานครผมก็ฝาก ทุกท่านที่ชมผลงานผมได้ ติดตามรับชมผลงานของ พี่ๆแล้วก็ ผลงานอีกหลายๆคน อ่าอย่างเช่นของ น้องก้องหรือของพี่ไอซ์ที่สร้างพระเมรุนะฮะ พระเมรุในสมัยก่อน พระเมรุของสมเด็จพระนางเรือล่ม ก็ผมก็ ฝากโฆษณา ให้ทุกท่านได้ติดตาม ผลงานของพวกเรานะครับผมในช่องทาง YouTube ครับผม โอเคเราก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปก็ผมคิดว่าจะสร้างในส่วนของเขตอ่า พระตำหนักคูหาสวรรค์ซึ่งอยู่ทางด้านข้างของ พระที่นั่ง บรรยงรัตนาถซึ่งเป็นส่วน ของมุมกำแพงท้ายพระบรมมหาราชวังนะครับผมผมสร้างได้ได้สร้างกำแพงเผื่อไว้แล้วแต่อาจจะต่อเติมกำแพงออกไปอีก ก็เป็นคลิปหน้าครับถ้าสร้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมอีก ครับผม อ่า โอเคครับ อ่าก่อนจากกันในหน้าที่นี้ก็ผมก็ขอขอบพระคุณ อ่าทุกท่านทั้งแฟนเพจและผู้ที่ติดตามรับชม ผลงานของผมทางช่อง T K Channel ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านเลยในมาณที่นี้ได้ติชมรับชมแล้วก็ได้ชื่นชมผลงานของกระผมกัน ซึ่งคำชมของท่าน หนึ่ง คำ อ่าก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้สร้างสรรค์ผลงานให้ทุกท่านชมได้อีกเยอะเลยครับผมก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผมก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าก็ผมสร้างเสร็จแล้วก็จะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่ ก็ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับผม